ครับเฮีย
มาได้มาเหมามาอีกล็อตหนึ่งครับ
ขอชมหน่อยครับ
ครับมี
มีพระอะไรบ้างนี่โอ้โห
มีเลี่ยม มีเลี่ยมทองมาองค์หนึ่งแล้วก็ เนี่ยยกมา
โอ้นี่ย่อยอยู่เฮียย่อยอยู่เฮียย่อยอยู่เฮียนี่ก็เหมามาเหรอ
เหมามาชุดหนึ่ง
อ่านี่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 ปุ่มหมุนปุ่มหมุน
พอดีเขา
อ่าปุ่มหมุนปุ่มหมุน โอ้ได้สวยอยู่แล้วเนี่ย
เนี่ยยกใหญ่ๆ
อันนี้ปุ่มหมุน สิบแปดเมตรสิบแปดเมตรสิบแปดเมตร แปดเมตรบางแปดเมตรบาง อันนี้เฮียเอาเท่าไหร่
แล้วแต่พี่บอยแล้วกันนะแล้วแต่พี่บอยแล้วกันนะ
ผมขอหมื่นหนึ่งได้ไหมช่วงนี้พาลงด้วย
เอาหมดนี่เลยไหมฮะ
เอาองค์เดียวนี่แหละครับ
เลี่ยมทอง
อันนี้เดี๋ยวเฮียไปขายอีกทีอันนี้ผมเอาองค์เดียวเห็นเลี่ยมทองมาผู้หมุนมีองค์เดียวเยี่ยมมา
งั้นขอค่ารถอีกสักสองพันได้ไหม
ขอค่ารถสองพันเป็นหมื่นสองพันบาท
ครับ
โอเคได้เฮีย
เดียวเนาะ
ขอบคุณมากเดี๋ยวผมสแกนให้เลย
ได้ครับ ได้ได้
โอเครู้เรื่องอันนี้ก็เป็นหนึ่งหมื่นสองพันบาท
ครับผม
โอเคนี่สายพี่ลบเลยนะเนี่ยเดี๋ยวโทรหาพี่ลบโอเคโอเค
ได้ขอบคุณครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับฮัลโหลพี่ลบ ผมมีไอ้หลวงปู่หมุนน่ะหมุนเงินหมุนทองอ่ะสิบแปดบางมาแบ่งเนี่ย นะครับมาดูหน่อยที่ตู้ผมนะครับมาดูที่ตู้ผมหน่อยพระเข้าพระเข้ามีของเข้าวันเย็บแน่นอนพี่มาได้เลยมาได้เลยโอเคครับครับสวัสดีครับ
พี่บอยพี่บอย
เฮ้ยพี่พี่ลบ
โอ้อะไรพี่เนี่ย
โอ้พี่สามชั่วโมงผ่านไปแล้วผมรอพี่ผมหลับได้ยันนี่แล้วเนี่ย
เมื่อคืนมีเที่ยวไหนมาเนี่ย
ไม่ได้เที่ยวเลย
แหม
ดูพระดึกเลยพี่ไปไหนมา
ผมเห็นเหมือนอยู่รัชดา
ไปหาสาวมาเปล่า เดาแล้ว
ดูพระอยู่ดูพระอยู่
นี่
อะอะไรพี่
สิบแปดเข้าหน้าตู้เมื่อกี้เฮียก็มาแบ่งให้หน้าตู้เมื่อกี้
เหรอ ขออนุญาตดูแป๊บนึงนะ
นึกถึงเลยนึกถึงเลยโทรหาเลย
พี่บอย ผมว่าพี่ท่วมนะพี่ท่วมจะแปดอ่ะพี่ท่วมจะแปดอ่ะ
สิบแปดเมตร
มันสิบเก้าสิบเก้าสิบเก้า
ใช่เหรอ
เออสิบเก้าแล้วเนี่ย
เอาสิบเก้าราคาก็เพิ่มดิ
เออ
ผมดูไปสิบแปดไงเฮียก็มาครับผมก็ให้เฮียไปเมื่อกี้ซื้อมา
เหรอ เท่าไหร่เท่าไหร่
ถ้าสิบเก้าสองหมื่นได้ไหมสิบเก้าสองหมื่นได้ไหม
โอ้อ่ะผมอ่ะผมอ่ะผมให้พี่
เอาอันนี้คือคือนึกถึงพี่เลยนะเพราะว่านึกถึงพี่เลยนะเพราะว่านึกถึงพี่เลยนะเพราะว่าพี่ซื้อผมดีอยู่แล้วพี่คือผมรู้ราคาให้ราคาดีอยู่ดีอยู่
เอาโอเคยี่สิบก็ยี่สิบสองหมื่นนะ
อันนี้สองหมื่นพี่โอเคขอบคุณมากเลยอ้าว
โอเค จัดการให้ เดี๋ยวผมได้กินนะ
โอเคครับ
มาครับพี่บอย
ขอบคุณมากพี่ขอบคุณมากหวานเจี๊ยบ